แจกพิกัดเที่ยวทาคายาม่าเมืองเล็กๆสุดน่ารัก จุดแวะพักสำหรับคนมี plan เที่ยวชิราคาวาโกะกินอะไรพักที่ไหน กด save คลิปนี้ไว้ดูได้เลย จุดแรกทาคายาม่าโอทาวเป็น feel เดินเล่นย่านเมืองเก่า ซื้อขนมกินหรือช้อปปิ้ง แวะร้านแรกเป็นร้าน soft cookie มีหลายรสชาติให้เลือกสั่ง สายหวานต้องห้ามพลาด สั่งคู่กับช็อกโกแลตร้อนทานตอนหน้าหนาวดีสุดๆ พิกัดถัดไปโรงเหล้าสาเกสำหรับใครอยากชิมสาเกพื้นเมืองแนะนำพิกัดที่นี่จ้ะ เริ่มต้นด้วยการสุ่มกาชาปองเพื่อรับถ้วยสาเก ราคาเพียง 200 เยนก็จะได้ถ้วยสาเกแล้วก็โทเค็น1เหรียญ หากยังชิมไม่จุใจก็ไปแลกเพิ่มจ้ะ ในโรงสาเกก็จะมีโปรไฟล์ของสาเกแต่ละขวดให้เลือกชิมเยอะมาก แต่ละตัวก็จะมีรสชาติและกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป หลังชิมเสร็จก็เก็บถ้วยกลับบ้านเป็นที่ระลึกได้ด้วย จิบสาเกกึ่มๆก็ไปเที่ยวศาลเจ้าต่อจ้ะ กับฮิดะโคคุบุนจิศาลเจ้าสุดคลาสสิกกลางเมือง ช่วงเช้าอยากชวนมาเดินเล่นข้างแม่น้ำมิยากาวะกับมิยากาวะ Morning Market เป็นตลาดเช้าที่ชาวบ้านแถวๆนี้จะออกมาขายของผลไม้ขนมของกินต่างๆ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือร้านนี้พุดดิ้งอุ่นๆในอากาศเย็นๆ เนื้อพุดดิ้งนี่เนียนนุ่มละมุนมาก หวานกำลังดี แนะนำว่ามาแล้วก็พลาดไม่ได้ค่ะ ส่วนชิ้นนี้ซาลาเปาเนื้อฮิดะข้ามได้ก็ข้ามจ้ะ ช่วงบ่ายเริ่มหิวพาไปทานร้านราเมงเนื้อฮิดะ เสิร์ฟเนื้อมาแผ่นใหญ่รอบชามอร่อยมาก ใครชอบกินโซบะก็แนะนำร้านนี้ ที่ร้านมีเสิร์ฟทั้งแบบโซบะร้อน หรือเป็นแบบคล้ายๆซึเคเมง คือนำเส้นไปจุ่มในน้ำ รสชาติเข้มข้นเนื้อฮิดะก็นุ่มมากจริงๆ ส่วนร้านนี้นำเสนอมากสำหรับคนที่ชอบทั้งปิ้งย่างทั้งสุกิยากิ ร้านซุซุยะ รีบมาต่อคิวให้ไวนะจ๊ะ เพราะว่าคนแน่นมาก เนื้อจะเสิร์ฟมาเป็นแผ่นแบบนี้ ในราคาเซตรับประมาณ 800 กว่าบาท เนื้อคุณภาพแน่น service บริการดีเยี่ยมค่ะ ส่วนร้านนี้คือพิกัดที่เราจะไปซื้อกาแฟคุณภาพดี ร้านอยู่ไม่ไกลสถานีเราสามารถแวะมาซื้อกาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็ไปเที่ยวต่อได้เลย และร้านนี้สำหรับใครที่มองหาข้าวหน้าด้งกินง่ายๆหนึ่งมื้อ ก็แนะนำจ้ะ ที่เมืองทาคายาม่านี้เราเลือกนอนที่ Hotel and Spa Gift Takayama ถือว่าเป็นโรงแรมที่คุ้มสุดคุ้มเดินทางสะดวกห้องสะอาด นอกจากห้องน้ำในตัวแล้วยังมีออนเซ็นด้านบนให้แช่เท้าแช่ตัว หลังจากความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แอบกระซิบว่าหลัง3 ทุ่มมีโอชาซึเกะให้ทานฟรีที่ที่พักด้วย เลือกใส่ท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเราชอบสุดๆเลยแหละ